หน้านะฮะ เซตนี้น่าจะตอบทุกคนได้แน่นอนนะครับผม หรือถ้าใครที่แอบอิจฉาเพื่อนตัวเองที่มันมีแฟนหล่อกว่าสวยกว่าแอบอิจฉาอยากให้มันเลิกกันก็แช่งกันไปนะฮะ ร้องได้ช่วยร้องพร้อมกันครับผม ดาวดวงนั้นเธอมัน
รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความอิจฉา โอ้ดวงดาว ฉันสวยงามตา แต่ฉันจะภาวนา
ให้มันตอบว่า
ฮะ
ให้ดาว
มียุงในห้อง
ตกจากฟ้า
ให้รักของเธอร้าวราน
ให้รักของเธอร้าว
เหงาอ่ะอยู่ห้องน่าเบื่อมาก เก็บเอาไว้คำว่ารัก ไม่อาจจะพูดไป เคลียร์คลออยู่ข้างกาย ใครที่กำลังกลับบ้านก็ขับรถดีๆครับผม แล้วก็ออกไลฟ์ไปเลย เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ ค่ำคืนฉันร้อนรน เบื่อมากเลยอ่ะ พอทำงานทุกวันแล้วพอแบบ มีเวลาพักผ่อนอย่างเงี้ย ก็เบื่ออีกอ่ะ ไม่รู้จะทำไงกับตัวเองดี ไม่อาจหนีภาพเขาที่เข้ามา รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความอิจฉา เบื่อ มาไลฟ์เล่นๆเดี๋ยวไปสักพักก็ไปละดีกว่า
ใครยังลืมแฟนเก่าตัวเองไม่ได้ ลองประชดแฟนเก่าแม่งเลย
ที่เราต้องเปิดเพลงเวอร์ชันนี้เพราะเรากลัวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ <laughs> เราเลยเปิดแบบในไอ้นี่ดีกว่าในไลฟ์ดีกว่าไลฟ์คอนเสิร์ต
ใจสายตา
ก็คงเห็นว่าฉันเสียใจ
เธอก็คงเปลี่ยนคำทักทายสบายดีใช่ไหม ความบังเอิญจึงได้พบกันทำให้หัวใจเธอ
คนใหม่ หมดไหนดีนะ
คนเธอทิ้งฉันไป เลือกเขา จับมือ
แล้วดูมั่นใจ
ไม่นานตอนมีฉันเป็นอย่างนั้นตัวฉันวันนี้
ยินดี
ต้องปลอบใจที่ยังทักทาย แต่ยิ้มไม่เจออย่างนี้
เห็นบอกช่วงนี้น้องๆสอบอยู่ใช่ไหมครับอยู่ในช่วงสอบก็ตั้งใจสอบเด้อตั้งใจอ่านหนังสือสอบ สู้ๆ อยากให้รู้ทำไมพูดไปเธอคงไม่อยากฟัง ชวนคุยหน่อยแล้ว Hi Interfan Hi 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 Hi
ฉันไม่รักฉันไม่สนมันก็พอทนเพราะเธออย่าเพิ่งไม่มีใครปล่อยให้ฉันรักปล่อยให้คิดถึงปล่อยให้ใจเธอหวานซึ้ง ได้แสดงความจริงใจ
ฉันจะเอาเธอมาเป็นแฟนให้ได้ ปากแดงเท่าเคี้ยวกุด ตอนแรกอ่ะมีแผนจะไปข้างนอกก็เลยแบบ แต่งหน้า นิดนึงเพื่อแบบไปข้างนอกแต่ไปไปมาๆไม่ได้ไปแล้ว ก็เลยแบบอยู่ห้อง เบื่อมาก สิวขึ้นด้วยดูดิ สิวขึ้นหน้าผากสิวขึ้นคิ้วแล้วสิวขึ้นแก้ม เปรมไปไหนเปรมวันนี้เปรมมีซ้อมงานของพี่สนุกครับผมใกล้แล้วเนาะก็ฝากทุกคน อุ๊แป๊บนึงยุงอยู่ในห้อง เป็นงานซิทคอมของมีนนะครับผมแต่มีเปรม มียอดมีน้องพีคมีแซมมี่ แล้วก็มีใครอีกนะมีอีกจำได้ว่ามีอีก เอ๊ะหรือครบแล้ว จำได้ว่ามีน้องๆเยอะเลยก็ฝากทุกคนถ้าเกิด อยากดูอะไรตลกๆแล้วก็แบบอยากดูความสามารถใหม่ๆของแบบของเปรมเงี้ยก็เข้าไปดูได้นะครับผมที่มีนซิทคอม ใช่ เขามี V Live ด้วยนะ เธอคงไม่คิดหาคำตอบเมื่อเธอไม่อยากชอบ เพื่อรัก โอ้ยสร้อยพันคอ เฮ้ยหาย เออใช่แล้วก็มีบักแปนด้วยมีบักแปนอีกคน เอาจริงๆนะซิทคอมอ่ะเป็นอะไรที่เล่นยากมากนะในความรู้สึกของตัวบุญนะเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่เราเล่นตลกให้คนอื่นดูอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากมากนะยากกว่าการเล่นร้องไห้ในความรู้สึกของบุญนะคนอื่นอาจจะไม่ใช่บุญรู้สึกว่าการเล่นตลกอ่ะเป็นอะไรที่ยากมากเพราะถ้าเกิดมันเล่นแล้วไม่ตลกอ่ะ มันก็จะแป๊ก ซึ่งถ้าเกิดแป๊กมันก็จะเงียบใช่ไหม มันยากมากเด้อ ก็คือแบบทุกคนที่ไป แบบงานมีนแล้วก็มีนเองด้วยก็แบบตั้งใจซ้อมมากเห็นแบบ อย่างวันเนี้ยซ้อมตั้งแต่กี่โมง10 โมงมั้งจนถึง4 ทุ่มอ่ะคิดดู ว่าทุกคนแบบตั้งใจขนาดไหน แล้วยังไม่ได้พอ เออใช่เราลืมกินข้าว วันนี้กินข้าวไปมื้อเดียวเอง แล้วเราจะกินข้าวข้างนอก ก็ขี้เกียจอีก
สวัสดีครับพวกเราเกียร์สาม
บุญฟังเพลงอะไรบุญเปิดวนไปเรื่อยๆฮะใน YouTube บุญไม่รู้อะแต่เป็นแบบเป็นพวกไลฟ์คอนเสิร์ตเอา ไม่งั้นเดี๋ยวบุญจะโดนลิขสิทธิ์อีก ฉันไม่อาจจะเลือนลบไป
มันคงจะดีถ้าในวันนี้ยังมีเธอข้างกายคงดีกว่า
พี่แตงแรงมากให้กำลังใจพี่อ้ำหน่อยผมบางหมดแล้ว อะไรเดี๋ยวนี้เขามีวิกแล้วมีไอ้นี่แล้วเขาเรียกว่าอะไร มียาปลูกผมแล้วเด้อรู้ยัง เห็นช่วงนี้น้องๆแบบไอ้นี่สอบกันเยอะ สู้ๆกับการสอบนะครับ ว่ามัน ซินเจ้าฮะ เออใช่เราจะมาเล่าคือเราเพิ่งเคยแบบไม่ใช่เพิ่งเคยอันนี้ก็รอบที่สองแล้วคือตอนที่เราไปสปาแรกๆอ่ะ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ชินเว้ย คือเราไม่รู้ว่าเวลาสปาแบบนวดเขาเรียกว่าอะไรนวดอโรมาใช่ไหมมันต้องแก้ผ้าหมดเลยแล้วก็ใส่แต่กางเกงในกระดาษอ่ะซึ่งตอนแรกๆแบบเราไม่รู้เราก็แบบ เราแบบเขินๆอายๆอ่ะ คือแบบไม่ได้เขินอายคืออายมากดีกว่า ก็แบบให้เขาไปนวดอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบแก้ผ้าแล้วก็มีผ้าผืนเดียวปิดไว้ใช่ไหม ตอนแรกเราก็ยังไม่ชินเว้ยคือแบบ เข้าใจไหมว่ามันไม่เคยมีใครมาจับขาอ่อนเราอ่ะมัน แล้วแบบ มันนวดอ่ะ คือเขินมากเว้ยก็ต้องแบบหลับตาปล่อยให้เขานวดไปคือบุญรู้ว่าเขาคงไม่คิดอะไรอยู่แล้วเพราะเขานวดเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เราเขินเราเขินแบบเขินมาก
จากฉันไป
แต่พูดถึงว่าเขานวดดีมากแบบ very good คือแบบผ่อนคลายสุดๆเมื่อวานก็เพิ่งไปขัดตัวมา สบายสบาย และคนที่เธอทิ้ง มันไม่ได้จักจี้เว้ยพี่พิมพ์มันเป็นแบบ เข้าใจไหมมันวิววิวอ่ะ มันวิววิวแบบแค่ใส่มีกางเกงในกระดาษตัวเดียวแล้วก็แบบคนก็มาจับแบบใครพี่เขาก็มาจับขาเรานวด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 แบบ มันก็แปลกๆไปอีกแนวหนึ่ง
ที่เคยเจอ กับความรักที่มันสวยงาม
ออนเซ็นไหม ที่ไหนดีกว่าโอ แต่ออนเซ็นก็ต้องบ่อรวมใช่ไหม ก็ต้องแก้ผ้าอีกมีผ้าน้อยๆผืนหนึ่ง อยากทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง อุ๊ย เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วดีกว่าไม่น่าดึกๆอ่ะอีกอาจจะมาไลฟ์อีกรอบพันพูด เดี๋ยวว่า อยากออนเซ็นอยู่เหมือนกันตอนไปญี่ปุ่นไม่ได้ออนเซ็นเลยเพราะเขินแต่คนญี่ปุ่นเขาคงไม่เขินกันแล้วมั้ง ไปละไปละไปละ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนครับผมอาจจะกลับมาอีกรอบนึงเนาะ ไปละไปละบ๊ายบายก็สำหรับพี่ๆที่กำลังขับรถกลับบ้านครับไม่ใช่ตั้งใจขับรถสิ มีสมาธิไม่เล่นโทรศัพท์เนาะระหว่างแบบขับรถมันอันตรายเข้าใจไหมครับเป็นห่วง ก็ตั้งใจทำงานสู้ๆแล้วก็น้องๆที่กำลังสอบช่วงนี้นะก็ อ่านหนังสือสอบ เข้าใจไหมตั้งใจอ่านหนังสือสอบตั้งใจเรียนอย่าโดดเรียนเยอะ อย่าโดดเรียนเลยดีกว่า ไม่ใช่อย่าโดดเรียนเยอะห้ามโดดเรียนครับผมก็ตั้งใจอ่านหนังสือสอบเนาะเด็กๆสู้ๆ ไปละฮะ ขอไปกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยบ๊ายบาย มั่ว รักนะฮะ บ๊ายบาย